ไหนทำท่าสิอ่าพร้อม
เด็กแว้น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  เด็กแว้นเด็กแว้น
ของพี่โจยังรัว
พูดกับกล้องหน่อย
ไม่ครับ รักนะ แต่ไม่แสดงออก
โอ้
รักไหม
ยามาฮ่าสินค้าคุณภาพ
รักเขาไหม บอกก่อนรักใครรักเขาคนเดียวนะ
โอ้หอยหอยหอย
เขารักตัวเองนะ
หอยหอยหอยร้องเพลงหอยหอย
อ่าร้องหอยหอย
อะไรวะ รัน
เออ
มาถึงกรุงธนก็ขายหอย
เอ๊
มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อย
หอยน้อย
มีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อย มีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว
เดีย
ขยับมือไหนเออต่อไม่ได้ละ <laughs> มีความสุขครับ เมียไม่มา
มีความสุขที่
ผมมีความสุขมากเลย
ไอ้เขาเขาปล่อยมาหรือยังไง
ผม ผมจะอยากบอกเมียผมว่า ผมมีความสุข
มีความสุขกันอยู่กับเมียอยู่ว่า